ซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และอาจก่อให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง จึงให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ของ อำเภอเมืองของเทศบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านวิทยากร และผู้เข้ารับการ ฝึกทุกท่าน
กรณีอุทกภัยประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อทดสอบความเข้าใจของผู้บัญชาการเหตุการณ์ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการอาทิเช่น โครงการชลประทานระยอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาทิ เทศบาลนครระยอง
เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลามันมีเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ดำเนินการในตรงนั้นก่อน ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านเนี่ย ท่านนายก ต้องรู้ จุดที่เกิดปัญหาได้ครอบคลุมมากกว่า การฝึกวันนี้เป็นการฝึก ควรจะลอกนะควรจะเปิดทางน้ำนะ นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาฝึก จุดที่เกิดปัญหาได้ครอบคลุมมากกว่า การฝึกวันนี้เป็นการฝึก ว่าทรัพยากรเรามีเท่าไหร่ เราก็จะได้กระจาย ทรัพยากรเกินไปในขณะที่จุดอื่น ก็ยังมี ปัญหาอยู่หรือว่าระบบบัญชาการเหตุการณ์ มันยังไม่ค่อยเป็นระบบ หรือต่างคนต่างทำ
จังหวัดระยอง เพื่อดำเนินการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดระยองประจำปีงบประมาณ 2564 ระหว่าง